ตัวกล้องนะคะเขาจะคำนวณค่าระยะราบมาให้เราก่อนนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ จะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ห้าสิบสาม เซนค่ะ ใส่ค่าระยะห่างนะคะ จากเป้าปริซึมนะคะ ไปจนถึงวัตถุของเรานะคะ ว่าระยะห่างอยู่ที่กี่เมตรนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Offset ค่ะ ของกล้อง TotalStation ยี่ห้อ SOKKIA รุ่น เซต สองสามศูนย์ อาร์ มือ สอง ค่ะ สำหรับโปรแกรม Offset นะคะ มีให้เลือกใช้งานหลายรูปแบบนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็น Offset อะไรนั้นนะคะ เราไปติดตามกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะการเข้าใช้งานโปรแกรม Offset นะคะ ให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ จากนั้นค่ะให้เลือกเข้าที่เมนู เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงนะคะ เพื่อหาโปรแกรม Offset ค่ะ เมื่อเจอแล้วนะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ สำหรับโปรแกรม Offset นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ ก็จะเป็น Offset Disc นะคะ รูปแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็น Offset Angle ค่ะ รูปแบบที่สามนะคะ ก็จะเป็น Offset สอง ดี นะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ หนึ่งจะมาสาธิตกันที่ Offset Disc ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราก่อนนะคะ ให้กด Enter เข้ามาค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ เอส ที เอ็น Coordinate ค่ะ กด Enter ค่ะ สำหรับค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะ เราก็จะใช้เป็นไฟล์งานเดิมนะคะ เราก็จะใช้เป็นค่าพิกัดนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะให้เรากดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะให้เรานะคะไปตั้งค่าจุด backsight ของเราค่ะ ที่ Set Head Angle นะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ backsight ค่ะ สำหรับค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเรียกจากไฟล์งานเดิมขึ้นมาใช้นะคะ ให้กดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ เราจะใช้เป็นค่าพิกัดนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้เรากดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ แล้วกดโอเคอีกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการ take backsight นะคะ โดยการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด backsight ของเรานะคะ แล้วกด yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะเมื่อเราตั้งค่าพิกัดจุดตั้งกล้องและจุด backsight เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด อี เอส ซี ออกมาค่ะ จากนั้นค่ะให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาที่ Offset Disc นะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม Offset Dis นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงนะคะ แต่เราจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ในตำแหน่งที่เราวางเป้าปริซึมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านซ้าย ด้านขวา หรือว่าด้านหลังของวัตถุที่เราจะทำการรังวัดนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ ในตำแหน่งที่เรามาวางไว้นะคะ ตรงด้านหน้าวัตถุค่ะ ค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังเป้าปริซึมของเราแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดที่ โอ บี เอส เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาจะคำนวณค่าระยะราบมาให้เราก่อนนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ จะอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ห้าสิบสาม เซนค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะมาใส่ค่าระยะห่างนะคะ จากเป้าปริซึมนะคะ ไปจนถึงวัตถุของเรานะคะ ว่าระยะห่างอยู่ที่กี่เมตรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหนึ่งก็ได้ทำการวัดมาแล้วนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ กด Edit ที่ เอฟ สาม ค่ะ เพื่อป้อนข้อมูลค่ะ จากนั้นค่ะใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ Direct ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งการวางเป้านะคะ ว่าเป้าปริซึมของเรานะคะ อยู่ในตำแหน่งด้านหน้านะคะ ด้านซ้ายหรือด้านขวาหรือว่าด้านหลังของวัตถุนะคะ โดยใช้ลูกศรนะคะ ในการเลื่อนหาตำแหน่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะตำแหน่งของเรานะคะ จะอยู่ด้านหน้าของวัตถุนะคะ จากนั้นค่ะให้เรากดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะมาให้เราแล้วนะคะ จะเป็นค่าระยะจากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังวัตถุนะคะ ที่เราไม่สามารถทำการรังวัดไปณจุดนั้นได้โดยตรงนะคะ จะอยู่ที่ ห้า เมตรนะคะ สาม เซนค่ะ ค่ะเราสามารถเรียกดูค่าพิกัด เอ็น อี แซด นะคะ ตรงจุดที่เราทำการรังวัดไปเมื่อสักครู่นี้ได้นะคะ โดยกดที่ เอ็กซ์ วาย แซด เอฟ สอง ค่ะ ค่ะเขาก็จะแสดงโชว์เป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ หากเราต้องการบันทึกนะคะ จุดจุดนี้นะคะ ก็ให้กดที่ อาร์ อี ซี เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้กดที่ โอเค เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็ทำการบันทึกจุดจุดนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม Offset Dis นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ